สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับ game Truck Simulator 18 กันอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็ได้ทดลองนะครับ เล่นมา สักพักหนึ่งนะครับ ก็ จะมาทำภารกิจกันนะครับ วันนี้ จะต้องทำให้สำเร็จให้ได้นะครับ ครั้งแรกก็ เล่นแล้วยังไม่สำเร็จนะครับ ตรงนี้จะมี Job Offer นะครับ มีบริษัทที่งานที่ให้เราทำนะครับ อย่างแรก เงิน 2,500 นะครับ ก็มีสภาพอากาศเป็น sunny นะ มีแดดออก ก็ มีเวลาทำการนะครับ ช่วงเช้า อันที่2เงินก็มากขึ้นนะครับ จะเป็นช่วงเย็น แล้วก็ อันที่3นี่จะมีสภาพอากาศเหมือน พายุฝนนะครับ แต่ต้องดูโฆษณาก่อนถึงจะเล่นได้ แล้วก็ อันที่4ก็มีสภาพฝนตกครับ เงินรางวัลก็ 4,700 ก็ทดลองนะครับ วันนี้ก็จะมาลองภารกิจ ที่2นะครับ เริ่มมาก็เป็นช่วงเย็นเลยนะครับ ฟ้ามืดแล้ว อันดับแรกเราก็สตาร์ทรถก่อนนะครับ แล้วก็ ที่ ด้านซ้ายบนนะครับ จะมี รูปกล้องก็คือปรับมุมมองนะครับ มุมมองนี้ สามารถหมุนได้ 360 องศาครับ เปิดไฟได้นะครับ เปิดไฟหน้า ไปที่ลูกศร ชี้สีเขียวนะครับ ก็คืองานของเราคือ เอา ของไปส่งนะครับ เอาพ่วงไปส่ง อันนี้ก็น่าจะเป็น ถังน้ำมันนะครับ เกียร์ก็มีแค่ กดคันเร่งแล้วก็เบรกนะครับ ส่วน มีเดินหน้าคือวิ่งไปข้างหน้า
Let's get started. Drive safe.
ถ้าโยกมาข้างหลังก็วิ่งถอยหลัง ไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ มันจะออกทางเข้าไม่ได้ มีไม้กั้นอยู่ จุดสังเกตนะครับ เราจะต้องไปทางเลนขวา อันนี้เลี้ยวยากมากนะครับ รถพ่วงนี้ เราเป็นด้านขวานะครับ คือทางออก นี่
Turn left.
เปิดอัตโนมัติครับ บรรยากาศทำเหมือนมากนะครับ มีดาว มีตึก มีไฟ รถวิ่งผ่าน ไปเลยครับ ทำภารกิจกัน
Continue straight.
ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตรงไหนมีไฟแดงก็ต้องดูด้วยนะครับ ถ้าเราฝ่าไฟแดงก็จะมีเสีย เงิน
Turn right.
บรรยากาศเหมือนมากหรอก ตรงที่นี่
Continue straight.
ตัวเกมนี้ก็ ถึงไฟล์จะไม่ใหญ่นะครับแต่ทำเหมือนมากนะครับ
Turn right.
ทั้งวิวข้างทางทั้งไฟทั้งเมฆ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับอันนี้ วิ่งกลางคืนนี่สวยมากครับ อันนี้เหมือนขับบน ทางมอเตอร์เวย์นะครับ ข้างทางก็จะเป็น เหมือนทำไร่นะครับมีรถ ไถจอดอยู่นะครับทำไร่ทำสวน ที่สังเกตนะครับจะไม่มีมอเตอร์ไซค์นะครับ จะไม่มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็ นี่นะครับถ้ามีป้ายขวางตรงหน้า ไปไม่ได้นะครับวันนี้เราต้องเลี่ยงนะครับ ถ้าเจอ สต็อปอย่างเงี้ยไปไม่ได้ต้องมาทางเบี่ยงเลยทางเบี่ยงทันที อะไรครับเนี่ยข้างหน้า เหมือนด่านตรวจตาชั่งอะไรบางอย่าง อ้าว ตำรวจ คุณตำรวจตั้งด่าน มีเวลาขึ้นมานะครับเวลาถอยหลัง ภารกิจนี้เลย12 นาทีนะครับ เราก็ต้อง พยายามอย่าให้มีอุบัติเหตุนะครับ ขับไปเรื่อยๆ ข้างหน้ามีด่านนะครับ ที่ทำเหมือนมากนะครับ ทางค่าทางด่วนใช่จริงมอเตอร์เวย์นะครับ อันนี้ก็มีค่าทางด่วน ไม่ต้องจ่ายเงินนิดหน่อย12 นาทีครับ มีเวลา แล้วก็มีระยะทางตาม GPS นะครับ บอกไว้54 กิโลเมตร มุมมองก็มีปรับนะครับ หลากหลายอันนี้ ผมก็จะเลือกใช้มุมมองนี้เพราะว่ามันจะ หมุนได้360องศาครับ เพลินนะครับชมวิวข้างทาง สังเกตด้านขวานะครับมีปั๊มน้ำมันด้วยนะครับ หรือว่าเกมนี้มันก็จะ มีน้ำมันจำกัดด้วยถ้า เราวิ่งวิ่งไปน้ำมันหมดระหว่างทางครับ ก็จะลำบาก ข้างทางก็เป็นตอนนี้นะครับเป็นภูเขา เป็นเนินเขาครับ ขับรถชมวิวครับ ทำดีนะครับ แต่เมื่อก่อนเคยเล่น เกม บัส อินโดนีเซียนะครับ เกมนั้นก็จะ ทำดีครับน่าจะ กราฟิกอะไรดูดีกว่าด้วยนะ ฝนตกฟ้าร้อง มีคนด้วยนะคนข้างทางนะตรงนี้ แต่เกมนี้มันก็จะเป็นภารกิจ สำหรับคนที่ ทำงาน ขับรถ พ่วงนะครับรถ10 ล้อ เพื่อที่จะเอาของไปส่งนะ ปลายทางนะครับเหมือนมีแสงสว่าง รู้ว่ามันจะใกล้แก้แล้ว ข้างทางนะครับมีเหตุอุบัติเหตุนะครับรถพยาบาลด้วยนะ ทำดีมาก ข้างหน้าก็มีด่านอีกรอบนึงครับ อันนี้น่าจะเป็นทางออก ด่านเก็บเงิน อันนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าขับไม่ดีก็ อาจจะชนกับไม้กั้นได้นะครับ มีบางคนชนไม้กั้นไปแล้ว ก็ไปต่อไม่ได้ ตอนนี้ ก็เริ่มแจ้งแล้วนะครับ แดดออกแล้ว วิ่งจนแจ้งทีเดียว เหลือเวลาอยู่6 นาทีนะครับตอนนี้ ภารกิจจะเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นหรือไม่นะครับ ข้างหน้ามีป้ายสต็อปนะครับ มี เบรกนะครับบัง มี GPS นะครับ ให้วิ่งไปทางขวานะครับ
Exit right.
อิสตันบูลหรือเปล่าครับ
Turn right.
เหมือนมีฝนตกปลอยๆนะครับ ตกปลอยๆ บรรยากาศเหมือนมีเมฆฝนนะครับ อากาศสดชื่นนะครับ สดชื่นเลย มีต้นไม้ข้างทางมีดอกไม้นะครับ ฟ้าแดดฟ้าร้อง ด้านหน้านะครับเหมือนจะเป็น
Continue straight.
โรงเรียน ไฟแดงด้วยนี่ เรียบร้อยนะครับ ฝ่าไฟแดงโดนปรับไป50 เหรียญนะครับ เบรกไม่ทันด้วย ไปรูปปั้น ข้างขวาครับมีทุ่งทานตะวันด้วย
Continue straight.
ยอด บรรยากาศ นอกเมืองนี่ทำเหมือนจริงสวย เวลาขับรถ เที่ยว
Turn right.
อ้าวถึงที่หมาย เลี้ยวนะครับเลี้ยวขวา จะเป็นภารกิจแรกนะครับที่ทำได้สำเร็จ ในวันนี้ คลิปแรกที่ทำภารกิจสำเร็จ พอถึงที่หมายนะครับจะมีเลือก อันแรกนะครับอันแรกสุดก็จะไปกลับ อันที่2ก็คือไปขาเดียวแล้วก็จบภารกิจอันที่3ก็คือข้ามคือหยุด ไม่ได้ตังค์ อันนี้ต้องจอดขวางครับ ที่สำคัญเวลาที่เราเอาภารกิจเอาของมาส่งเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดี ว่าเราควรจะเลี้ยวทางไหน อันนี้เหมือนจะเลี้ยวผิดนะครับไม่มีวัวด้วย ฟาร์มวัว มันก็จะเลี้ยวยากนะครับจอดยากจะหน่อย ขับไปข้างหน้าไม่เท่าไหร่จะขับ จอดเนี่ย มันยังไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับเนี่ย เราเปลี่ยนมุมมองดูแล้วกัน โอ้โหน้ำมันจะหมดนี่มา ขีดแดงแล้ว ลักษณะรถที่คล้ายๆกับ รถใน GTA San Andreas นะครับ เหมือนเลยรถน้ำมัน นี่ต้องเลี้ยวตามลูกศรนะครับ เลี้ยวให้ตรงตามลูกศร ต้องหันหัวไปทางโน้นด้วย ไม่ใช่ง่ายนะครับจอดรถ ต้องฝึกกันอีกสักพักครับ ดีนะที่กว้างหน่อย มีที่เลี้ยวเยอะหน่อย ตีวงกว้างนะครับ ตีวงกว้างหน่อย จริงๆเมนูนะครับเมนู ซ้ายมือด้านบนที่เป็นรูปวิทยุนะครับ ถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ย เราก็สามารถจะ เปิดฟังเพลงครับเหมือนวิทยุ เปิดฟังวิทยุได้ ขณะที่เราเล่นแต่ว่า อันนี้ออก YouTube นะครับเลยต้องปิดเพลง น้ำมันหมดนะครับเนี่ยต้องซื้ออีก252เหรียญ น้ำมันหมดจนได้ ครั้งหน้าเดี๋ยวต้องลองแวะเติมน้ำมันดูนะ ต้องมีกรอบสีเขียวนะครับแล้วก็จอดให้นิ่ง ถ้าจอดไม่นิ่งมันก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับจะไม่สำเร็จ ต้องเบรก สีส้มนี่ไม่ได้นะ ต้องสีเขียว สำเร็จ ได้เงินมาแล้วเพียบเลย ได้มา 5,000 กว่าๆนะครับ สำเร็จนะครับวันนี้สำหรับ Truck Simulator ทำภารกิจได้เรียบร้อย ยี่ เราก็จะลอง ด่านต่อๆไปนะครับ ในครั้งหน้านะครับ เพื่อนคนไหนที่ชื่นชอบนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ